เปิดใจหนิงปณิตาเชื่อฟังคำผู้ใหญ่กราบสามีเพื่อลูก เชื่อฟังคำผู้ใหญ่ก้มกราบสามีเพื่อรักษาลูก เปิดใจหนิงทำงานหนักโต้มีสามีรวยแต่ไม่ให้ตังค์ใช้ หนิงปณิตาได้เล่าเรื่องราวความรักของตัวเองว่าที่ต้องแต่งงานกับหนุ่มจีนเพราะถูกมัดมือชก ตอนนั้นจินอยู่อเมริกา คนเก่าของเขามาแสดงตัวต่างๆนานา พยายามวุ่นวายกับเราจนต้องโทรไปหาจินที่ต่างประเทศ และบอกกับทางจินว่าอย่าให้ใครมายุ่งกับฉันนะ จินก็จัดการให้และแต่งงานโดยก่อนหน้านี้เราเคยก้มลงกราบสามีเพื่อดำรงความเป็นครอบครัวต่อไป ทั้งยังเปิดใจต่อว่าขอบเขตของการอยู่ร่วมกันที่ตนรับได้คือไม่โกหก แค่ไม่โกหกหนิงได้จริงๆ แถมยังเปิดใจต่ออีกว่าก่อนหน้านี้ตนเคยจับเรื่องมือที่สาม โดยจับได้ทางโซเชียล ทั้งตำแหน่ง จี พี เอส และ ไลน์ ยอมรับว่าตัวเองนั้นเคยใช้มาแล้วในชีวิตจริง เพราะไม่ไว้ใจเราโรคจิตไม่ชอบคนโกหกช่วงนั้นช่วงมีเรื่องแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เมื่อเจอคำถามว่าสามีไม่ให้เงินใช้หรือทำไมต้องทำงานอย่างหนักหน่วง ทางด้านหนิงตอบว่าเพราะตัวเองนั้นดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็ก รู้สึกว่าใช้เงินตัวเองแล้วภูมิใจ อีกอย่างลูกจะได้ทำครึ่งหนึ่งตามแม่ เพราะลูกเราเกิดมาสบาย ถ้าเขาไม่เห็นตัวอย่างว่าเราทำงาน ตังมีเท่าไหร่ก็หมด ตังมีต้องหาต้องขยัน เราต้องไม่ดูถูกเงินน้อย อันนี้สำคัญ บางงานเงินน้อยเราก็ต้องทำ เพราะทำแล้วสบายใจ อยากขอบคุณคนที่รักเราในความเป็นเราหนิงเผยว่ากับสามีตัวเองนั้นไม่ค่อยฟังสามีแล้วก็ทำตามความต้องการของตัวเอง ซึ่งเขาอาจไม่มีความสุข ถ้าเราอยากให้เขายอมรับที่เราเป็น ก็ต้องยอมรับในตัวเขาด้วย